เรื่องโรงเรียนโพธิสัตว์ การบ่มรมบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ หากมุ่งหมายดำเนินบนหนทางแห่งการโปรดสัตว์ การปรารถนาเป็นผู้รอบด้าน พึงอบรมรากฐานจากวิทยาการทั้งห้าของพระโพธิสัตว์ดังนี้ หนึ่ง สัพทวิทยา คือมิว่าภาษาใดในโลก ล้วนแตกฉานเชี่ยวชาญ เนื่องจากจะทำให้สื่อสารส่งต่อพระธรรม แผ่ขยายหมุนเวียนไปตามชนชาติ เชื้อชาติ กาลเวลา รวมถึงความแม่นยำในการใช้พระธรรม ที่แม่นยำชำระใจสรรพสัตว์ ล้วนต้องบ่มรมจากวิทยาการแขนงนี้ เพราะการบ่มรมธรรมะเป็นประโยชน์ตั้งแต่ตนเองก่อน จนถึงขยายไปสู่สรรพสัตว์ สอง ศิลปกรรมสถานวิทยา คือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการก่อสร้างศาสนสถาน ถือเป็นงานด่านแรกๆของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องทำกัน เป็นงานที่เคี่ยวกรรมบารมีที่สุดอย่างหนึ่ง ทดสอบอารมณ์อันนอนเนื่องจากความเหน็ดเหนื่อย เป็นเนื้อนาบุญอันดับต้นๆสำหรับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้กระทำ เหมือนคำกล่าวว่า แบกหินสร้างวัดร้อยก้อน ดับซึ่งอกุศลจิตเมื่ออนันตกาลที่สะสมมา เสียน้ำตาจากความเหนื่อยล้าในการสร้างวัดหนึ่งหยด ดีกว่าจมในทะเลแห่งทุกข์ร้อยพันปี สาม ไภสัชวิทยา การรักษาโรคทั้งกายและโรคทางใจ บารมีข้อนี้ต้องขยายความถึงผู้นำแห่งบารมีด้านนี้ คือพระไภสัชคุรุพุทธเจ้า ตถาคตองค์นี้มีความเชี่ยวชาญชำนาญ ผลอรุระของพระองค์ยังให้กายและจิตปราศจากโรค ทั้งหกภูมิต่างมีโรคภัยเป็นการส่วนตัว การบำบัดตามแนวทางนี้ไม่ใช่บอกว่าคุณเป็นหมอแล้วคุณเป็นผู้เป็นเลิศ คุณเป็นเภสัชกรแล้วคุณเป็นผู้ดำรงตนเหนือผู้อื่น เมื่อคุณรักษาเพื่อแลกเปลี่ยนกับเงิน ก็ยังไม่ชื่อว่าทำบารมีในสาขานี้ หากคุณสามารถช่วยเหลือออกจากหัวใจ ด้วยธารณี ด้วยยา ด้วยกุศลบายอันแยบยลนานา ซึ่งทำให้เขาหลุดพ้นอย่างแท้จริงจากความทุกข์ นั้นได้ชื่อว่าผู้เป็นเลิศแห่งการรักษา รักษาใจให้สรรพสัตว์บำบัดทุกข์สารพัน พ้นทุกข์ในใจดุจรักษาโรคร้อยพันในจิตตน สี่ เหตุวิทยา คือการเข้าใจเหตุและผลแห่งกรรมของสรรพสัตว์อย่างถ่องแท้ เข้าใจเหตุย่อมดับซึ่งความคิดหรือกรรมที่ต่อเนื่องดุจลูกโซ่ เหตุต้นผลกรรมเป็นเรื่องสำคัญ ไม่มีใครหลีกหนีผลจากอดีตได้ แต่เราแก้ไขอนาคตได้ จึงเป็นวิชาอีกแขนงที่ต้องศึกษากฎของสัจธรรม ไม่เอาไว้เรียกร้องเงินทอง เพื่อแก้กรรมอย่างที่ทำกันในปัจจุบัน ห้า อัธยาตมวิทยา คือการหมุนเคลื่อนสัทธรรม เทศนาคำสอน ส่งมอบพระธรรมไปสู่จิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลาย วิชาการสุดท้ายที่ต้องสั่งสมเหตุปัจจัยที่เกิดจากการเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายก่อน หากไร้ซึ่งเหตุปัจจัยที่ผูกไว้กับสรรพสัตว์ คุณแตกฉานในตัวหนังสือ รอบรู้ในธารณี แต่ขาดบุญสัมพันธ์กับสรรพสัตว์แล้ว แสดงหรือพูดธรรมเท่าไหร่ ก็ยากที่จะมีคนน้อมใจเชื่อ อัธยาตมะนี้ต้องอาศัยสี่ข้อที่แล้วสร้างบุญสัมพันธ์กับผู้อื่นก่อน จึงมาถึงการไขธรรมะยกระดับจิต เป็นผลสัมฤทธิ์ที่จะมารวมกันในข้อสุดท้ายอย่างแท้จริง ไม่มีวิชาไหนในหลักสูตรพระโพธิสัตว์ที่ไม่สำคัญ จงภาคเพียรเถิด สังขารและเวลามีน้อย เวลาชาติหนึ่งๆจะเก็บเกี่ยวอะไรไปได้สักเท่าไหร่ ถึงจะยังไม่สมบูรณ์สักอย่าง แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณข้อมูลจากคนทำใต้ร่มไผ่ม่วง